ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ วันนี้ก็ จะมา เนาะแนะนำอีกแล้ว แนะนำมามือมือใหม่ ที่ว่า เอ่อ ที่ว่าเอ่อ ให้ช่างมาซ่อมรถนะครับ หรือว่าทำเองนี่แหละ ก็ ให้ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังไม่งั้นจะเป็นเหมือนผม เพราะว่าผม ผมก็ ผมอะ ให้ช่างมาทำให้ ผมให้ช่างมาทำให้ที่บ้านนะครับ ทีนี้ ช่างเขาทำ คือ เขาทำนะทีนี้เขาไม่ได้หมุนเขาหมุนน็อตให้ผมน็อตตรงเนี้ยมัน เขาหมุนไม่แน่นนะครับ หรือว่าตก หรือว่าตอกไอเนี้ยตอกลูกหมากอะลงไม่สุดนะครับ เนี่ย ตอกลูกหมากลงไม่สุด ทีนี้ มันทำให้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยไอ้เบ้ามันหรือเปล่า ไม่ใช่ไหมวะ เรียกอะไรไม่รู้ครับตรงเนี้ย ที่มันเป็นรูเสียบอันเนี้ย ที่เป็นรูเสียบไอ้ของลูกหมากเนี่ย คือมันหลวมนะครับ คือ คือ ช่างเขาทำเสร็จแล้วเขาหมุนน็อตให้ผมไม่แน่น หรือว่าตอกลูกหมากลงมาไม่สุดนี่แหละ ทีนี้เขาขันน็อตไว้ให้ผมอย่างนี้เลย ทีนี้มันก็ทำให้ หลวมไอเนี้ยหลวม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อันนี้ที่ที่ ที่มันโยกได้เงี้ยไม่ใช่ลูกหมากนะครับ ลูกหมากไม่ได้หลวมนะลูกหมากในก็ยังไม่หลวมนะครับ ลูกหมากในผมยังไม่หลวมมากนะครับ คือเนี่ยมัน รูตัวเนี้ยเนี่ยรูเสียบลูกของลูกหมากเนี่ยมันหลวมนะครับ มันหลวม เนี่ยเห็นไหม หลวมหลวมหมดเลย เนี่ย ของใครเป็นอย่างผมบ้างก็ ถ้า ถ้ามันยังไม่เป็นมากนะครับ มันก็ตอกลงได้นะครับ ตอกลงได้แล้วก็อัดน็อตตัวนี้เข้าไปได้นะครับ มันล็อกได้ แต่ของผมอ่ะไม่ทันแล้วครับ คือ ผมตอกลงแล้ว แต่มันก็หลวมเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมก็ เอ่อใช้ ทีนี้ก็ต้องใช้ไปอย่างนี้แหละ คือใช้ให้มันเสียไปเลย ทั้ง ทั้งลูกหมากทั้งไอ้นี่แหละ ทีนี้ค่อย ทำใหม่นะครับ ค่อยค่อยไปทำใหม่ ก็ทำก็เอาไปลงกลึงนะครับ ไปลงกลึง ให้เขาทำให้ใหม่นะครับ หรือว่า เอ่อเชื่อมมาก็ได้ เพราะว่า มันเสียเฉพาะขอบขอบขอบบนนะครับ แต่ว่าขอบล่างเนี่ยมันยังแน่นอยู่ เอ้ย แน่นนะของผมถ้าตกลงอ่ะ ตกลงอ่ะมันแน่น แต่ข้างบนอ่ะ แต่ข้างบนอ่ะมันหลวม แต่ตรงตรงกลางตรงกลางกลางอ่ะช่วงกลางกลางช่วงล่างอ่ะมันแน่น แต่ว่าช่วงบนตัวบนมันอ่ะ มันหลวมนะครับ หลวม มันหลวมเพราะว่าที่มันหลวมเพราะว่าเนี่ยมันโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยแหละนะทีนี้มันก็กินไปกินมานะครับ มันล้อมันจะโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยแหละแล้วมันก็กินไปกินมา เนี่ยเห็นไหมครับผมดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดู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 น็อตลูกหมากนะครับ ดูเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันจะโยกนะครับ ถ้าถ้ามันถ้ามันแน่นนะครับ ถ้ามันแน่น มันไอ้น็อตล่างมันจะไม่โยกนะครับ มันจะโยกไม่ได้ เนี่ย ถ้ามันแน่นน็อตน็อตตัวล่างจะโยกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแน่น แน่นทีนี้มันมันก็ลูกหมากมันก็จะหลวมนะครับแต่อันเนี้ยลูกหมากไม่หลวมนะครับลูกหมากไม่หลวม นี่แหละ ก็ รถใครที่เป็นนะครับก็ ไปดูนะครับดู ส่วนมากจะเป็นเฉพาะเอ่อมือใหม่เลยอันนี้ผมเป็นตั้งนานแล้วครับมันเป็นก็นานแล้วเลยแต่ว่าผมก็ใช้มาเรื่อยๆเพราะว่าผมให้ตอนตอนนั้นผมให้ช่างมาทำให้ ทำไมเนี่ยผมผมให้ช่างมาทำชุดคานหน้าให้ ชุดคานหน้าให้ทีนี้ ช่างเขาเอาไปทำเขาใส่ให้ผมประกอบให้ผมเอาแล้วก็ให้ผมใส่เออแล้วเขาก็ใส่ให้ผม แต่เขาไม่ได้ขันน็อตแน่นนะครับทีนี้มันก็เลยหลวมเลยทั้งสองข้างเลยรถของผมอ่ะเลยผมใช้ให้มัน ให้มันหลวมไปเลยแล้วค่อยทำใหม่นะครับเดี๋ยวผมเอาไปทำใหม่ถ้าซื้ออยู่ศูนย์ใหม่ก็ซื้อชุดนี้นะครับใหม่ชุด ชุดชุดนี้นะชุดนี้นี่เฉพาะชุดนี้นะครับนี่นี่ชุดนี้แล้วก็นี่แค่นี้ ชุดนี้ก็ ไม่น่าจะได้ซื้อนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าซื้อใหม่นะ มันมีมันขายแยกนะครับขายแยกแต่ชุดนี้มันเป็นชุดเดียวกันนี่หมดเลย ต้องซื้อใหม่นะครับต้องซื้อใหม่ ก็ ใครที่ที่ว่ากำลังเป็นนะลองลองลองดูนะครับลองลองตอกลูกหมากลงดู เผื่อเผื่อมันแน่นถ้า ตอกลูกหมากลงแล้วก็หมุนน็อตข้างล่างนะครับหมุนน็อตข้างล่างเอา ถ้าถ้ามันแน่นก็ดีนะครับก็ดีไปถือว่าคุณยังดวงดีแต่ถ้ามันไม่แน่นก็ มันก็จะเป็นอย่างผมนี่แหละ ก็เลยเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนทำใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ผมผมจะเชื่อมเอาเชื่อมขอบบนเอานะครับล้อมล้อมขอบบนเอา เพราะว่าชุดนี้มันมันไม่มีบูทนะครับไม่มีบูทนะครับ เขาไม่ได้ใส่บูทมาให้ อ่ะก็ สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับมือใหม่เนาะ ผมแนะนำเฉพาะมือใหม่นะให้ดูแต่ว่าถ้าใครที่ เก่งแล้วเขาก็จะทำได้นะครับจะทำได้ทำเอง ส่วนมากผมก็จะทำเองนะครับชุดนี้ แต่ว่าตอนนั้นมันเสียทั้งหมดเลยทั้งลูกปืนในลูกปืนลูกปืนในเอ่อขาหน้าแตกหมด เลยให้ช่างมาทำให้นะครับ ตอนนั้นมันงานรีบด้วยก็เลยช่างมาทำให้ก็เลยไม่ได้ดูนะครับก็เลยใช้ไปใช้มาก็ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้แหละ